อ่าพี่เข้ามาแล้วนะเฮ้ยคนเข้ามาเร็วมากเลยว่ะ มีมีใครตูนไทยแลนด์ออมสิน ตุยตี้ อ่าฟาโลคุงเต็มแล้วนะห้องเต็มแล้วนะมันเข้าได้ห้าคนเซิร์ฟนี้ โอ้เสียงบรรเลง เสียงเพลงบรรเลงจับจิต อ่า
ตามแอดไปอยู่
เพลงติดลิขสิทธิ์นะเพลงอย่างนี้นะเพลงแบบ สีซออย่างนี้ปิดก่อนเพลงสีซอ อุ้ยอันนี้บ้านพี่เหรอเนี่ย
แอดลองทับทัดดาวดูดิ
เฮ้ยบ้านพี่ว่ะ เอ้าแล้วคือต้องทำยังไง โอ้ เปิดโรงแรมหรูเนี่ยโรงแรมชื่อโรงแรมหนังหมานะหนังหมาเมกาโฮเทล แบบได้
โอ้ที่อยากไปดูดิ
<laughs> ต้องมีเคาน์เตอร์ก่อนเคาน์เตอร์ดูแล เฮ้ยมันได้เงินเยอะดีว่ะ เงินขึ้นแบบรัวๆเลยรายได้ อืมนี่ซื้อเขาเรียกว่าอะไร welcome อันนี้เป็นเคาน์เตอร์นะเคาน์เตอร์รับลูกค้า เอ ตอนนี้รู้สึกว่าจะได้เงินหนึ่งร้อย ต่อหนึ่งวินาที หนึ่งร้อยต่อหนึ่งวินาทีอ๋อนี่ไงเพิ่มเป็นร้อยสิบละ อ๋อเพิ่มอย่างนี้นี่เองยิ่งมีของเงินก็ยิ่งขึ้นนะ อืม มีพนักงานต้อนรับแต่ไม่มีห้องเช่าเนี่ยนะ มันใช่ไหมล่ะ
โอ้
เฮ้ยเออลูกค้าแต่ละคนนะ แต่งตัวแบบได้ สามพัน โรงแรมคนอื่นเป็นไงบ้างวะก็น่าจะเพิ่งเริ่มเหมือนกันนะ สามพัน มา จัดไป ติดโคมไฟแค่นี้เนี่ยเหรอ เอาเงินมาจากไหนวะเนี่ยสงสัยจะมีห้องห้องอยู่แล้วมั้ง โอเค เออปูพรมแดงสวยหรู หมื่นห้า โคตรแพงอ่ะหมื่นห้า ข้างหลังเป็นไงบ้าง อันนี้น่าจะเป็นสระว่ายน้ำโอ้โห ประตูแบบอัตโนมัติด้วย จำเลย
แอดเล่นเกมผีที่เกมผีอ่ะ
ไม่เอา ไม่ได้นะ
อืม
ได้ไงกันครับ
ทำไม เกมผีสนุกออก
ไม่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  นี่เดี๋ยวมันต้องเดี๋ยวมันต้องซื้อมาจนถึงสระว่ายน้ำแน่เลยหลังๆนะ
ว้าว
แต่ว่าแรกๆก็ต้องแบบนี้ไปก่อน โอเค ถ้าเอาอย่างนี้ก็ต้องซื้อทีละอย่างที่มันมันเพิ่มเหมือนว่าหนึ่งชิ้นจะเพิ่มประมาณ สิบ บาท สิบ ดอลลาร์ เพิ่ม สิบ ดอลลาร์ต่อหนึ่งวินาทีหนึ่งชิ้น
แอดไปเล่น
เราต้องไล่จากของที่ราคาถูกที่สุดก่อน เพื่อ
ไปเล่นแบบยกกล้ามแอด
ไต่ระดับขึ้นไปนะ
ยกกล้ามเซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟวีมันฟรีฟรีเกิน
เหรอ อุ้ย ต้องเรียกคนเดียวแล้วมั้งแบบนี้เนี่ย
เอ้ยได้ยกกล้าม
จะได้ไม่มีคนมาวิ่งชนนะ
แบบที่มันยกกล้าม
<laughs> เออบันได้นะ ถึงว่าทำไมเขาสร้างเซิร์ฟฟรีกันเต็มเลยนะ เพื่อไปเล่นคนเดียวนะ โอ้เพราะว่ามีปัญหาคนวิ่งชนนี่เอง อืม ถึงว่า
มันจนทีมันปิวเลยนะ
เออ พี่ก็คิดอยู่ เออเอาไงดีวะ โดนวิ่งชนอย่างนี้ ถ้ามีเซิร์ฟส่วนตัวคงดี อ๋อ มันฟรีนี่เอง
สิบคนอะ เล่นกันจุใจ
เอ้า ยืนแช่ไม่ได้เหรอ อะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวผมไปดีกว่า
เคาน์เตอร์ต้อนรับลูกค้า แต่ไม่มีห้องให้ลูกค้า แบบนี้ไม่ได้นะ เฮ้ย หนึ่งดาว เฮ้ย โรงแรมหนึ่งดาวแล้วว่ะ โอเค หกพันเลย ไม่เป็นไร ไหนๆก็ถึงแล้ว นี่ อืม อันนี้เป็นแบบว่ารถเข็น เอากระเป๋าให้ลูกค้าอะไรเงี้ย ทำไมนั่งโต๊ะไม่ได้วะเนี่ย ตัวนี้นั่งไม่ได้เหรอ โถ แอสามก๊กหน่อยเซ่ สามก๊กเหรอ Blox Fruits <laughs> มีคนชวนไปเล่น Blox Fruits อีกแล้วอ่ะ โอ้ Blox Fruits ถ้าผมจะให้ผมเล่นเล่นเซิร์ฟส่วนตัวนะ ผมอยู่คนเดียวนะ เอาไหม ดูไหมอย่างนั้นดูไหม
เซิร์ฟเซิร์ฟส่วนตัวบล็อกฟุตมัน
ที่อยากให้เล่นเพราะอยากมาฉายลำแสงกันไม่ใช่เหรอแบบเข้ามาฉายลำแสง
มันเปลี่ยนบ้างนะ
มันไม่ได้นะ ปึ๊บ เอ เจ็ดพัน จัดไป โรงแรมม่านรูด อุ้ย
ปุ๊บ
<laughs> ได้ไง โรงแรมม่านรูด โอ้ เฮ้ยอีก
มัน
อันนี้อะไรเนี่ย water for อ๋อ เป็น รางน้ำเนี่ยเลย ในการสร้างรางน้ำนะ หกพัน เจ็ดพัน โอเค อุ้ย เก้าเฮ้ย กี่บาทวะเนี่ย เก้าพันนี่ว่ะ เออตอนนี้เงินรายได้อยู่ที่สองร้อยแปดสิบบาทต่อหนึ่งวินาทีอ๋อนี่ไงรางน้ำเป็นอย่างนี้นี่เอง
ถ้าผมใส่โค้ดแล้วผมขึ้นไฟไอเอเนจีรัวๆเลยเกมยกเวท
เออ เอ้ยเกมนี้มีโค้ดไหมไม่มีนะ มันไม่มีเมนูใส่โค้ดอะไรเลยมีแค่เปิดเสียงปิดเสียงแล้วก็แบบ เนี่ยแนะนำว่าเราควรไปทำที่ไหนต่ออะไรเงี้ยแค่นี้เลย เรียบง่ายมาก อันนี้อะไรวะเนี่ยหมื่นสามนี่มันอะไรกัน คอนเทรนอ๋อเป็นเป็นรางเขาเรียกว่ารางรางเก็บกระเป๋าแน่เลย ใช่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 
โอ้
โอ้เงินขึ้นรัวๆไป รวย รวยรวยรวย เออเอาไม่ใช่นี่หว่า <laughs> อันนี้อะไรวะเนี่ย น้ำพุเหรอ รวยรวยรวย
โหแอดไอสัตว์เลี้ยงไอสัตว์เลี้ยงห้าแสนบาทอะ
yes
มันคูณตั้งหมื่น
แบบพีทพีทอ่ะมันน่าเบื่อ <laughs> ก็สำหรับใครที่ชอบวันพีซเนี่ยก็จะชอบมากนะ มันไม่เบื่อหรอกสำหรับใครที่ฟาร์มมาจนเทพแล้วหรือไม่ก็ใครแบบซื้อ ไอ ดี เวลพันมาเล่นอะไรเงี้ยน่าจะไม่เบื่อ แต่มันจะเบื่อกับคนที่แบบไม่มี ไอ ดี เล่นนะหรือว่าแบบเวลน้อยๆอย่างเงี้ย
โอ้โห ผมเลือกฟังผมยังเบื่อเลยไอ้ Blox Fruits อะ
ใช่แบบเข้าไปโดนรังแกอะไรเงี้ยมันมันจะน่าเบื่อ
ไม่ รู้จะทำอะไรดี ฟาร์มไปมึงจะฟาร์มเบีย ขาถัดทิ้งเถอะครับ
อืม <laughs> King Legacy แต่พี่ชอบนะพี่ชอบ map ฟาร์มอยู่นะแบบเข้าไปเล่นสนุกดีถ้าถ้าถ้าไม่โดนเกรียนนะ แต่ส่วนมากเข้าไปเจอแต่พวกคนดูเวลหนึ่งพันมาเดินมาเปิดฉายลำแสงใส่อะดิทีเดียวตายอย่างเงี้ย ไม่ได้สู้เลยนะ
เศร้าเลย
<laughs> เน่าในนะเขาเรียก เดินมาปล่อยลำแสงใส่กัน มันโหดร้ายนะมันกลายเป็นเกมที่โหดร้ายไปเลยสำหรับพี่นะ เฮ้ย สามร้อยห้าสิบเฮ้ยทำไมเงินขึ้นขนาดนี้วะเนี่ย มันคูณเหรอ ใช่หรือเปล่า เดี๋ยวต้องดูที่มันแนะนำนะอ๋ออันนี้ได้เลย
เล่นเกมผีคือแอดอาหูดอะแต่ผมคุ้มครอง
แว็กกี้วิสาด อะแว็กกี้วิสาดคือคือแบบอะไรครับฟาโลอ๋อฟาโลอันนี้ใช่ฟาโลที่ที่ชื่อในเกมฟาโลไหม ตอนนี้มีใครบ้างเนี่ยผมดูได้ไหมเนี่ย อ๋อนี่ไงฟาโลฟาโลมีเงินเป็นหมื่นเลยเหรอ มีไคตูนมีออมสินมีฟาโลนะตอนนี้ที่ที่อยู่ในห้องนะ เก็บเงิน เมื่อไหร่โรงแรมจะขึ้นระดับอู้โรงแรมสีทองประตูอัตโนมัติ เดี๋ยวไปดูบ้านคนอื่นก่อนดีกว่าวะไปดูบ้านใครก่อนดีวะ เอาคนที่อยู่ใกล้ๆแล้วกัน อันนี้บ้านออมสินแน่เลยวะ ใช่ไหมเฮ้ยเฮ้ยไงครับไงครับโอ้ยไคตูน เป็นไงเป็นไงโรงแรมของเองเป็นไงบ้างฮะ โอ้ แบบได้นะประตูอัตโนมัตินะเออมันก็ไม่ต่างกันดีหว่า โอ้แสดงว่าเหมือนกันหมดเลยนี่เพราะว่าสร้างพร้อมกันเข้าเกมมาพร้อมกันใช่ปะ ไม่เหมือนกันหมดนี่หว่าโอเคงั้นก็ แสดงว่าทุกคนก็เหมือนกันหมด โอเค ขอไปอัพก่อนแล้วกันแสดงว่าของทุกคนก็เหมือนของผมนี่แหละใช่ไหมเพราะเราก็เข้ามาเล่นพร้อมกันนะ โอเค จัดไป วันนี้บ้านใครวะเนี่ยเอ้า บ้านผมอยู่ไหนวะเนี่ยผมจำบ้านตัวเองไม่ได้
คือเห็น Energy กลับมาแล้ว
บ้านพี่อยู่ไหนวะ หาบ้านตัวเองไม่เจอว่ะหลังนี้หรือเปล่า
รีเซ็ต
อ๋อนี่ไงหลังนี้หลังนี้ reset มันไม่กลับไปบ้านตัวเองนะเมื่อกี้ reset แล้วนะ <laughs> ไปโผล่บ้านคนอื่นเฉยเลย เป็นแบบปรุงยาอุ้ยน่าสนใจนะเป็นแบบปรุงยาวิสัท แบบปรุงยาเหรอ
ทำไมไม่เล่นแมปตีอะนะไปตีอะ
อ้าวทำไมมันไม่โชว์เงินนะ ทำไมพี่มองไม่เห็นตังค์ของตัวเอง แปลกมากเลย แมปบั๊กเนี่ยตังค์หายเนี่ย โอ้ไม่นะ อ๋อต้องดูตรงนี้เอาว่ามีตังค์เท่าไหร่ มีอยู่หมื่นสอง มีอยู่สามพันโอเคประมาณนี้นะ เรตติ้งหนึ่งดาวโอ้ตอนนี้แบบหนึ่งดาวกันทุกคนเลย one star หนึ่งดาว โอ้มีตู้ปลาด้วยสวยงามนะนั่งได้นะ เออ สุดยอดเลยว่ะ โรงแรมเริ่มดีขึ้นนะมีคนเข้ามาพักอันนี้เหมือนว่ามันจะให้เราอัปเกรดแค่ด้านล่างนะ เราไม่เห็นข้างบนเลยอ่ะ ไม่รู้ว่าห้องข้างบนเป็นไง โอ้โหสามหมื่น อันต่อไปสามหมื่นเลยเหรอ แพงจัดอะ ถ้าเล่นแบบแบบนี้เล่นแบบพวกเปิดร้านอาหารหรือไม่ก็พวกเอ่ออะไรดีกว่านะ เปิดร้านเกมเปิดร้านอะไรเงี้ย มันจะสนุกกว่าเยอะมันจะมี มี detail ที่มากกว่านี้อ่ะอืมอันนี้เปิดโรงแรม เขาเรียกว่าเป็นแบบแบบโง่ๆนะแบบโง่ๆ <laughs> ตัดเลย <laughs> ป่ะพี่ว่าพวกเราปิดโรงแรมกันดีกว่า ไปพวกเองปิดโรงแรมกันดีกว่าพวกเองอ่ะ เดี๋ยว reset ตัวละครกัน เงินมันจะขึ้นมาให้ดูไหม อู้ อ๋อนี่เห็นไหมผมบอกแล้วว่า เหมือน map มันยังทำไม่ค่อยสมบูรณ์อ่ะ พอ reset ตัวละครเงินเงินมันก็จะหายดาวก็จะหายแล้วก็แบบเราจะไม่ได้มาโผล่ที่บ้านตัวเองอะไรเงี้ย นะครับ มาดูบ้านของเนสคุงก่อนเนสคุงอันนี้บ้านเนสคุงใช่ปะ บ้านใครวะเนี่ยไคตูน ทำไมมันขึ้นว่าเนสเนสคุงสองสองหกวะเนี่ย ไคตูน อ๋อเหมือนพี่เลยพี่ก็ต้องซื้ออันนี้เหมือนกันเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยบันไดขึ้นชั้นสองอู้บันไดหรู บันไดสิงโต สุดยอด โอ้มีลูกค้ามานั่งด้วยนะ ชิวๆ <laughs> โอเคครับเออเดี๋ยว ขอปิดโรงแรมเลยแล้วกันนะ เออไว้เจอกันใหม่